ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระใหญ่สูงสุดสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายโดยให้พระเยซูคริสต์ ได้เสด็จลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ใบนี้ และได้ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายบนไม้กางเขนและวันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาใหม่ และทรงพระชนม์อยู่จนปัจจุบันนี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณและความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายนั้นอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า อยู่ในแผ่นดินของพระองค์ พระองค์ทรงอวยพรในการนมัสการพระเจ้าในเช้านี้ ให้เป็นที่โปรดปรานให้เป็นที่ชอบพอในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เราขอบคุณพระเจ้าด้วยจิตใจของเรา ที่เต็มเปี่ยมล้นด้วยความขอบพระคุณพระเจ้านะครับฮาเลลูยา ขอบคุณ ด้วยใจซึ้งที่สุด ขอบคุณ องค์วิสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร ขอบคุณ ด้วยใจซึ้งที่สุด ขอบคุณ องค์วิสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร เดี๋ยวนี้ ผู้อ่อนแอกล่าวคำเข้มแข็ง ผู้ขัดสนกล่าวคำมั่งมี เพราะพระเยซูได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเรา ขอบคุณ ขอบคุณ ด้วยใจซึ้งที่สุด ขอบคุณ องค์วิสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ เพราะพระองค์ประทานพระ เยซู พระบุตร เดียวนี้ ผู้อ่อนแอกล่าวคำเข้มแข็ง ผู้ขัดสนกล่าวคำมั่งมี เพราะพระเยซู ได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเรา และเดี๋ยวนี้ ผู้อ่อนแอกล่าวคำฉันเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกล่าวคำฉันมั่งมี เพราะพระเยซู ได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเรา และเดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอกล่าวคำฉันเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกล่าวคำฉันมั่งมี เพราะพระเยซู ได้ทำสิ่งนี้ เพื่อเรา ขอบคุณ เราขอบคุณ เราขอบคุณขอบพระคุณขอบพระคุณขอบคุณ เราขอบคุณ เราขอบคุณ เอเมน ในถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงเปล่งเสียงโห่ร้องถวายพระเจ้าแห่งความรอดของเราทั้งหลายจงเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าและนมัสการพระองค์เอเมนก็เรียนเชิญที่ผมได้ยืนขึ้นนะครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างและสร้างเราทั้งหลายอาเมนฮาเลลูยา เอเมน จงสรร จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญฮาเลลูยา เอาให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าเอเมน สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยา ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพวกเราเอเมน คริสเตียนไม่ซึมโศกเศร้า มาพวกเราร้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า ขอไฟของพระเจ้าได้เทลงมา
องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า
ไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพวกเราเอเมน
คริสเตียนไม่ซึมโศกเศร้า มาพวกเราร้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา
ขอ
ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า
เต็มที่ของเราไฟไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือ
พวกเรา
เอเมน
คริสเตียนไม่ซึมซบเซา มาพวกเราร้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า
ขอไฟของพระเจ้าได้เทมา
ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า
ฮาเลลูยา
ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า
เอเมนขอพระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาฮาเลลูยาบัพติศมาเราด้วยไฟของพระองค์เอเมนฮาเลลูยาขอเชิญนั่งเลยครับ ฮาเลลูยา
ครับ ถ้อยคำของพระเจ้าได้บอกว่าจงมอบแผนงานของท่านไว้กับพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ เอเมนเราขอบคุณพระเจ้าที่เรา ได้พบกับพระเจ้าผู้ที่เราทั้งหลายสามารถที่จะ ไว้วางใจและพึ่งพาพระองค์ได้ในทุกๆสิ่ง เราสามารถที่จะ มอบความหวังใจ มอบทั้งชีวิตของเราไว้กับพระองค์ได้เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง เราจึงเข้ามาเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และสูงสุดในเช้าวันนี้ด้วยใจของเราด้วยกัน เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจของเรา เราพึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะท เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เราจะพึ่งพาพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์บอกพระเจ้าว่าเราทั้งหลายจะพึ่งพาพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ข ไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้
ชิตก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ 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 อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
โอเค ในเช้าวันนี้ เราทั้งหลายขอนำเอาประเทศไทยซึ่งเป็นที่รักของเรา เข้ามาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะเทพระพรของพระองค์ลงมาอยู่เหนือผืนดินนี้ และนำพาผู้คนอีกมากมายที่จะมารู้จักกับพระองค์ และเขาเหล่านั้นจะได้มีโอกาสที่จะได้รับความรอด เหมือนอย่างที่เราทั้งหลายได้รับแล้วจากพระองค์ เช้าวันนี้ให้เรารวมจิตใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกัน นำเอาผืนแผ่นดินไทย มามอบถวายแด่พระเจ้าด้วยกันครับฮาเลลูยา ลูกนำแผ่นดินใหญ่โต ของประเทศไทยมาตั้ง ให้พระ องค์ได้เฝ้าเพ่งพิ ลูกยืนทำตนต่อองค์ ผู้ครองพลังอำนาจ เฝ้าอ้อนวอนเพื่อประเทศไทย ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษจนหมด ลูกมาคร่ำครวญอ่อนวอนให้ธงพระเจ้ามาตั้ง เหนือพื้นดินประเทศไทยนี้ เพื่อคนทั่วไปได้มองเห็นองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพราะพระองค์รักประเทศไทย ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษจนหมด ลูกนำแผ่นดินใหญ่โต ของประเทศไทยมาตั้ง ให้พระองค์ได้เฝ้าเพ่งพิ ลูกยืนถ่อมตนต่อองค์ ผู้ครองพลังอำนาจ เฝ้าอ้อนวอนเพื่อประเทศไทย ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแก ขอยกโทษจนหมด ลูกมาคร่ำครวญ อ้อนวอนให้ธงพระเจ้ามาตั้ง เหนือพื้นดินประเทศไทยนี้ เพื่อคนทั่วไปได้มองเห็นองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพราะพระองค์รักประเทศไทย ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแกะ ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณ และความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแกะ ขอยกโทษจนหมด ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแกะ ขอท่วมเต็ม ด้วยพระคุณและความเมตตาล้น ลูกได้เข้าเฝ้าโดยเลือดของลูกแกะ ขอยกโทษจนหมด ขอยกโทษจนหมด และขอยกโทษจนหมด